โอ้ให้ตายสิแม่สาวน้อยดูสิโอ้ดูฉันสิโอ้ยตายสิมันเป็นอะไรที่สุดยอดเลยอ่ะโอ้
อย่า ขึ้นภาพไม่ด้วยนะ นั่นแหละ เพราะว่าตอนนั้นนะเอาลองดูถ้างั้นนะฮะลองดู
เอาแบบไหนเอาแบบไหน
แบบที่บอก
ใส่
ตบแบบเมื่อกี้แหละ
อ๋อยังไงยังไงอย่างนี้เหรอ
เราก็เอาขาพาดนะฮะพาดตรงนี้
มาตรงนี้
นะครับใช่ นี่แล้วก็อันนี้ นี่อะไร เฮ้ย
โอ้ให้ตายสิระเบิด
ไอ้ลม นี่มึงมาเล่นอะไรนี่แขกรับเชิญกูเนี่ย
โอ้ โอ้ดูสิดูสิดูสิโอ้โหไอ้ตายสิโอ้โหสวัสดีครับผมมายองคุงครับผมวันนี้ผมอยู่ที่บ้านพี่เฉินนะครับซึ่งเป็นเน็ตไอดอลนะครับของจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวผมพามาบุกนะครับบ้านพี่เฉินนะครับอ่ะตามผมมาเลยครับมา พี่เฉิน พี่เฉิน
เฮ้สวัสดี
เอา ทางนี้ครับ
สวัสดีสวัสดี
เอาสวัสดีครับพี่เฉิน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ไปยังไงมายังไงนี่
ครับ วันนี้ผมว่ามาแบบไม่บอกเลยครับไม่ได้โทรบอกเลย
โอ้มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
มาแบบ มาเซอร์ไพรส์เลยครับ
วันนี้มีถ่ายหนังกันอยู่
วันนี้ เอาเหรอ
ซ้อม
เอา
แต่ว่านั่งพักกองกัน
อ๋อตอนนี้นั่งพักอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เกลอะอยู่
ผมว่าจะแวะมาแล้วมากินข้าวบ้านพี่นะเนี่ย
ไกลเมื่อกี้ไปกินในน้ำ
ไก่ อ๋อ
พากันกินในน้ำแล้วก็
เห็นในข่าวว่าวันที่26นี้จะมีแบบกางเต็นท์กางอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่มีฮะมี
อ๋อ เอา
ขออนุญาตกินด้วยได้ผมแบบมันติด
อ๋ออะไรนี่
ติด น้ำขาว
อ๋อนี่อะไรครับ
สตันแมนผมสตันแมนฮะ
สแตนแมน สวัสดีครับชื่ออะไรครับนี่
สวัสดีครับ ชื่อสีเหยครับ
สีเหย
เหยอะไรครับ
สีเหย
ชื่ออะไรยำมากเลย
สีเหยสีเหย เดี๋ยวขออนุญาตถอด
ชื่อบูโรทั่งมากเลย
ชื่อก็ชื่อเล่นชื่อปุรมครับผมก็
อ๋อปูลม
เฟซบุ๊กก็สีเหยกับเหยอะไรพี่
เสยเฮล
เสยเห
แล้วเมื่อกี้เห็นเขาถ่ายหนังกันอยู่แล้วยังไงฮะได้เข้ามาเนี่ย
ก็ผมก็ขับมาแบบตาม GPS นี่แหละ
กี่เพชรที่เช็คอินไว้ใช่ไหม
พาหลงทางใช่ไหม
ใช่ใช่ครับบอกว่า GPS ไอ
จริงๆเช็คหลอกนะเช็คบ้านเมียน้อย
เช็คหลอก แต่มาถูกด้วยนะ
มาถูก
ครับ
พรุ่งนี้
<laughs> ก็วันนี้ก็จะมีแบบถ่ายทำเนาะโอ้พอดีเลยครับนี่
ได้ครับ
อยากซ้อมใช่ไหม
เดี๋ยวผมขออนุญาตพาผมไปรู้จักบ้านคุณหน่อย
น่าจะ ได้มีมันมีฮะห้องน้ำเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อมีห้องน้ำอีกโอ้โห
แต่ก่อนทำด้วยเพชรนะฮะแต่ว่าเราแกะเพชรออก
ผมชอบมากเลยครับตรงนี้นี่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 
อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ BMW ที่ค่อนข้าง
โอ้ให้ตายสิ
จะสุดยอดฮะ
นี่ครับ
แต่ก่อนพ่อผมใช้ไปรับสาวๆตลอดฮะ
อ๋อ
รถคันนี้ อายุงานก็นานแล้ว
พ่อหรือพี่ครับ
ผมด้วย
<laughs>
แต่ว่ายางแบนฮะไม่ได้เติมไว้นะฮะ
อ๋อ โอ้โห
อยากเห็นอะไรฮะ
สีแดงด้วยครับ
มาแล้วได้สัมผัสแน่นอนฮะถ้าใครมา
ถู มากไม่ดีนะเลขออก สีแดงครับนี่แล้วก็จะมี อันนี้อะไรกับที่นอนเหรอครับนี่
ไอ้นี่เป็นที่ออกกำลังกายฮะเวลาที่เราแบบต้องการแบบกล้ามท้องถ้าเกิดเวลาเราจะถ่ายฉากบู๊เราก็ต้องมาซิทอัพนะฮะ
ผม คือผมได้ข่าวว่าพี่เนี่ยแบบพูดแบกิวนี่โอ้โหแบบเหมือนมากเลยครับ
เหมือนมากเลยเหรอให้ตายสิ
เดี๋ยวอยากให้ลองแบบลองพากแบกิวดูนะ
เมื่อก่อนฉันได้เดินทางมาไกลตอนนี้ฉัน เดินทางจากยุโรปแล้วก็มาอยู่ที่อีสานตอนใต้ของจังหวัดสุรินทร์มันเป็นอะไรที่เยี่ยมเลยนี่คือ
โอ้ให้ตายสิแม่สาวน้อย
บ้านตากอากาศของฉัน นี่เป็นเครื่องออกกำลังกายอย่างดีที่สั่งมาจาก Lazada แล้วก็ มันไม่ได้ดีอย่างที่คิดเพราะว่าใช้ไป
เขาออกยังไงครับ
ได้ 2 เดือนก็เหี้ยมากเลยสภาพมัน
เขาออกยังไงครับ นี่บอก
ไม่ใช่ฮะอันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้ไม่นอนอย่างเดียว <laughs>
โอ้
อันนี้สำหรับคนที่
เกือบตายครับ
น้ำหนัก100ขึ้นนะฮะเมื่อก่อนผมนี่ตัวใหญ่มากเลยเหมือนเฮอร์คิวลิสเลยนะฮะแล้วก็เหมือนเดอะร็อกอะเดอะเวนเจสัน
ร้อยขึ้น โอ้
เหมือนเดอะร็อกอะรู้จักไหมที่เล่นเดอะฟาสอะ อย่า
โอ้ให้ตายสิแม่สาวน้อยดูสิโอ้ดูฉันสิโอ้ให้ตายสิมันเป็นอะไรที่สุดยอดเลยอ่ะโอ้
ขึ้นภาพให้ด้วยนะ นั่นแหละ เพราะว่าตอนนั้นนะเอาลองดูถ้างั้นนะฮะลองดู
เอาแบบไหนเอาแบบไหน
แบบที่บอก
ใส่
แบบเมื่อกี้แหละ
อ๋อยังไงยังไงอย่างนี้เหรอ
แล้วก็เอาขาพาดนะฮะพาดตรงนี้
มาตรงนี้
นะครับใช่ นี่แล้วก็อันนี้
Run.
นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย
โอ้ให้ตายสิระเบิด
ไอ้ลม นี่มึงมาเล่นอะไรนี่แขกรับเชิญกูเนี่ย
โอ้ โอ้ดูสิดูสิดูสิโอ้โหไอ้ตายสิโอ้โห
บ้าชะมัดเลยอ่ะแกไม่เห็นเลยแขกรับเชิญมาบ้านฉันน่ะ
ไอ้ตายสิ โอ้โหให้ตายสิ
โอ้
ผมนี่หายใจหมดเลยครับโอ้หายใจหมดเลยครับโอ้
หายใจหมดเลยครับโอ้โห
เราเจอเซอร์ไพรส์ฮะเจอเซอร์ไพรส์นะครับคือใครมาบ้านผมต้องเจอฮะต้องเจอ
ให้ตายสิ อ๋อ
ทุกคนเจอเลย
โอ้โห เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมแบบเอาคืนแล้วต้องเอาคืนแล้ว
พิธีกรเรานะฮะหน้าชาเลย
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้โห
ไป
แล้วก็มี นี่ของโบราณด้วยครับนี่
อันนี้
โอ้โห
ทีวีเครื่องแรกของบ้านฮะทีวีเครื่องแรกของบ้าน
สุดยอดเลยครับ
ครับ
เครื่องแรก
เป็นระบบบลูทูธนะเพราะไม่มีสาย
โอ้
คือสายมันตัดออกไปทำแบบเชือก
ระบบไร้สาย
โอ้แต่ผมว่าสวยมากเลยครับนี่ โอ้
อันนี้เป็นของขวัญจากแฟนคนแรกฮะแฟนคนแรก
คนแรกอีก
ใช่ใช่ก็เลยเก็บไว้เป็นที่ระลึกฮะ
โอ้ แล้วมีอะไรครับมีอะไรบ้าง
มีบ้านเขาดูบ้านได้ฮะเขามาเยี่ยม
มีบ้าง นะครับนี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้าไปดูในบ้านนะครับ
ได้
แล้วปกตินี่พี่นอนที่ไหนครับ
นอนในห้องฮะ
นอนฝั่งนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่อันนี้เป็นสมัยที่เป็นหนุ่มฮะก็เคยเป็นทหารมาก่อนนะครับนี่ทหารมหาดเล็กนะฮะ
สวัสดี
สังกัดกองพันร 1004นะครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
มัน คือเบื้องหลังนะเบื้องหลังนะไม่ใช่เป็นแค่แบกิวที่เห็นนะฮะ
อ๋อแล้วพี่ก็มีนี่นะหนังด้วยครับ
ใช่ใช่อันนี้คือโปสเตอร์
นี่ครับ นี่ครับ
รายการแบกิว
เบกิวครับเบกิวนี่
ที่ ถอดแบบมาจาก Discovery นะก็มาทำรายการ พวกนี้นะครับ
อ๋อ แล้วพี่ก็ ออกรายการด้วย
โอ้หลายช่องนะแต่จำไม่ได้ฮะก็มีที่ไปดูได้ก็
หลายช่อง
search นะฮะเฉินแบกิวเขมรนะก็จะได้เจอ
โอ้ ยอดเลยครับไอดอลผมเลยครับคนนี้
นะโอ้ขอบคุณมากครับจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
แล้ว ก็จะมี
อันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงคือปืนจริงนะที่เราเห็นนี่ไม่ใช่ปืนปลอมนะ
โอ้ให้ตายสิแม่สาวเนาะ
อันนี้เราถอดลูกเลื่อนออกนะครับเพราะว่า
อันนี้เอาไว้เล่นละครใช่ไหม
ใช่ฮะไว้ถ่ายหนังนะฮะ
ไว้ถ่ายหนังด้วยนะครับ
ก็อย่ามาแจ้งจับโลกสวยเพราะว่ามีทะเบียนนะนี่ให้ดู
อ๋อ
นะมีทะเบียนนะฮะนี่ทะเบียนสรยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะเพราะว่าปืนทุกอย่างเราจะต้อง save ตัวเราเองเพราะว่าเราไม่รู้ว่า FC เราที่ไม่ใช่ FC จะแจ้งจับเราตอนไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
พวกปืนนี้ใช้ในการแสดงแต่ว่ายิงจริงได้ไหมยิงจริงได้ฮะเป็นเนี่ย
จริงได้ด้วยนะครับ
จริงๆได้ฮะ อันนี้เป็นที่นอนแบบว่าเวลาเราเครียดนะฮะเราเครียด
เอามีชุดเกราะด้วยใช่ไหมครับชุดเกราะ
ใช่ฮะอันนี้คือใช้ในการแสดงฮะแต่ว่ามันก็ยัดฟิล์มที่กันกระสุนได้ฮะเวลาอันนี้ก็มาใส่แต่มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ
โอ้โห โอ้ โห แล้ว ถ้าเจอหนังสติ๊กอะไรเงี้ยแบบ
กระจุกอะ
กระจุกไงจุก
เดี๋ยวนะฮะเพราะว่าเคยสาธิตการเอาบีบีกันยิงตัวเองอยู่นี่เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวตากล้องดูหน่อยนี่
นะครับ
คือไม่ได้ยิงที่เสื้อเกราะไงยิงที่แขนไงไอ้เหี้ยกูงงไงลืมตัว
โอ้โห นี่ครับ
เป็นแผลเลยครับ
เป็นฮะนี่บีบีกัน4นัด1 2 3 4 5 5นัดนะฮะลองดูไงไม่ได้ยิงเสื้อเกราะ
คือสมจริงเลยครับเล่นแบบสมจริงเลยครับนี่
จะมีทำเชี่ยเสื้อเกราะ อันนี้เป็นเสื้อของนักแสดงนะฮะนี
นักแสดง่นี่
เสื้อของนักแสดงเราจะเก็บไว้อันนี้คือเสื้อของนางเอก
อ๋อ
อย่างเรื่องต่อไปเรามี plan ที่จะทำภาพยนตร์เรื่อง แม่จอห์นวิกสาวแก่อันตรายนะฮะ
อ๋อ นี่ชุดนี้ผมเห็นคุ้นๆเหมือนเห็นแม่พี่ใส่ด้วย
ใช่ใช่ฮะ
นี่ครับ
ใช่เราก็จะเก็บไว้เพราะว่า
นี่ครับ
คือเราจะทำเรื่องไหนเราจะต้องอินกับเรื่องนั้นเวลาผมทำภาพยนตร์ในแต่ละเรื่องเราจะอินว่า
อืม
เราจะนั่งอ่านบทแล้วก็ดื่มไวน์แล้วก็นั่งอ่านบทบ่อยๆซ้ำๆเพื่อเราจะได้ไปปรับปรุงแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยอันนี้
อืม
เป็นเพื่อนนางเอกใช่ของเพื่อนนางเอกเราก็จะมาแขวนเพื่อที่เวลาเราเปิดประตูมานี่ห้องนอนให้ดูนิดนึง
เสื้อ เสื้อของเพื่อนนางเอก นี่ครับ อันนี้แบบอันนี้เจาะลึกเลยนะครับนี่
นะฮะ เจาะลึกเลย
โอ้โห
นะฮะ
นี่ครับที่นอน
ไอ้เอานอนไม่ได้เก็บนะฮะไม่ได้เก็บ
อันนี้โน้ตบุ๊กพี่เอาไว้ตัดคลิปใช่ไหม
อันนี้เป็น ASUS ที่ใช้ตัดคลิปธรรมดา
ตัดไหม ตัดคลิป
นะครับถ้าเกิดเราจะตัดหนังจริงๆเราก็จะไปตัดกันที่สตู
อ๋อ
นะครับโอ้วันนี้บุกถึงห้องนอนเลยนะเห็นหมดเลย
ใช่โอ้โหถือว่าวันนี้
นะฮะดูได้ไม่เป็นไรฮะก็ปกติ
ถือว่ามาเจาะลึกจริงๆครับเจาะลึกจริง
ครับพอเปิด ประตูมาปุ๊บผมเห็นเสื้อนี้ปุ๊บผมก็เตรียมแล้วคิดบท
ๆอ๋อ
นะครับคิดบทว่าฉากจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะ
แล้วก็จะมีนี่ครับคือกล้อง
ใช่ฮะอันนี้ก็คือใช้ในการถ่ายภาพยนตร์ทุกเรื่องตั้งแต่เรกเจกแรกแล้วก็MV
อันนี้
เราจะใช้ตัวนี้ถ่าย
อันนี้จับได้ไหมครับ
จับได้ฮะจับได้ฮะ
โอ้โห
ช็อตนะระวังนะ <laughs> ล่วงนี่เป็นเรื่องเลย
โอ้โหอันนี้พี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ก็แสนกว่าฮะทั้งหมด
แสนกว่า
ใช่ครับใช่
โอ้ให้ตายสิแม่สาวน้อยมันเป็นอะไรที่สุดยอดเลยอ่ะโอ้โห
ก็ ประสบความสำเร็จจากการทำภาพยนตร์ทุกเรื่องก็ใช้ตัวนี้ฮะ
โอ้โห
แล้วก็บางตัวก็อาจจะใช้ ซีนบางตัวก็อาจจะใช้กล้องโซนี่อีกตัวหนึ่งตอนนี้เรกเจ๊กถึงภาค4
อ๋อ เรเจ็คภาค4นะครับ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็น
ภาค 1ภาค2 ภาค3
ใช่
ถึงภาค4 อ๋อ
ถึงภาค4 แล้วก็ไอเรื่องประปรายที่ไม่ได้อยู่ในชื่อเรื่องเดียวกันก็จะมีหลายเรื่องฮะ
อืม
อย่างโดยเฉพาะไอหนุ่มซอกกราวผู้เบาทรงโจร อันนั้นก็มี
อ๋อ มีโอ้
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นแม่จอห์นวิกอันนี้ไม่ได้อยู่ในเรื่องของอาริเจ๊กเลย
คือรวม อ๋อ
เราก็จะสร้างแบบนั้นไปส่วนMV ก็ประปรายอย่างที่เห็นนะฮะใช่ใช่
รวมเน็ตไอดอลนะครับหนู
ใช่ใช่หลักๆแล้วก็จะเขียนเองฮะเขียนเองแล้วก็ ทำเองทุกอย่างง่ายๆยกเว้นตากล้องก็อาจจะให้ ทีม production ก็คือทีมคุณอ้อเขาถ่ายนะครับหลักๆก็จะให้เขาถ่ายให้
อ๋อ
ที่เหลือผมก็ตัดต่อ เพราะว่าเวลาถ่ายเองแล้วมันไม่ได้อารมณ์ของการถ่ายเราต้องกำกับด้วยเราต้องวิ่งไปบอกนักแสดงว่าให้ถ่ายแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างนี้
โตะ อืม อ๋อ
เราก็ต้องแบบหาตากล้องมาเพื่อให้เขาจับมุมกล้องในสิ่งที่เราบอก
ครับผม
ใช่ใช่เป็นแบบนั้น
แต่ยังไงผมก็อยากให้พี่เนี่ยช่วยดันเพจดัน YouTube ผมด้วย
ยินดีฮะยินดีฮะยินดี
นานๆได้มานะครับเราก็ต้องแบบเอาแบบให้แบบสุดๆไปเลยเนี่ย
ผมรู้สึกตกใจมากเลยฮะที่มาเยี่ยมก็คือปกติ
เมื่อกี้ผมเข้ามาปุ๊บพี่ตกใจไหมว่านี่ใครรถใครมาไหม
ตอนแรกนึกว่ารถตำรวจ บริการผมเนี่ยวิ่งเลยไอ้คนเสื้อน้ำเงินเนี่ยไอ้คนเสื้อสีกรมนะ
ผมวิ่ง
วิ่งเลยเก็บทรงไม่อยู่
เก็บทรงไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่
ก็ไม่อยู่ เก็บทรงไม่อยู่เมื่อกี้ก็เลยว่าน่าจะ FC หรือเปล่าเพราะว่าปกติก็คือมันเป็นทางติดถนนเส้นนี้ก็คือถ้าเกิดแบบใคร FC แบบไม่เชิงว่า FC ไม่เรียกว่า FC หรอกก็คือแบบ
อ๋อ
เพื่อนบ้านที่เขาเห็นเขาอยากมาถ่ายรูปด้วยเขาก็จะแวะมาตลอดเราก็เลยแบบไม่ได้สงสัยอะไรแล้วก็วันนี้มันเป็นวันเวิร์กช็อปฉากด้วยก็คือเป็นวันแบบซ้อ
อืม อ๋อ
มฉากแอคชั่นของนักแสดง ก็เลยคนก็จะเข้าเข้าออกออกบ่อย
ผมเข้ามานี่ชะงักเลยเมื่อกี้กำลังจะถ่ายทำเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
พอผมเข้ามาเอ้ยเอาตกใจเลยวันนี้
ดีไม่โดนปืนครับเพราะกำลังมีฉากใช้ปืนด้วยเมื่อกี้
ผมเกือบเมื่อกี้หายใจหมดเลยเสียงระเบิดนะครับ
โดนแกล้งฮะเพราะว่าใครมาพวกทีมงานพวกเราก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆต้อนรับแขกแบบนี้แหละ
โอ้โห โอ้โห
ไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นบ้างไหม
ผมนี่หายใจหมดเลยครับ
มา หลักๆก็ประมาณนี้ฮะแต่ว่า
แล้วก็จะมีข้างหลังบ้านเห็นพวกไก่เยอะมากเลย
บ้านก็ ใช่ ไก่อยากกินไก่แล้วฮะ
อยากกินไก่อยากกินไก่ครับ
แต่ดูหน้าตาไม่เป็นมิตรกับไก่ผมเลยดูหน้าตาไม่เป็นมิตรกับไก่ผมเลย
โอ้ให้ตายสิแม่สาวน้อย
อันนี้วันนี้เดี๋ยวพามาดูทีมงานก่อนนะฮะมาดูกอง นะครับ
เนี่ยผมอยากเห็นนางเอกพี่เนี่ย
คนนี้นะฮะให้เป็นนางเอกในสมัยวัยรุ่นนะครับในภาพยนตร์เรื่อง
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
แนะนำตัว นี่พิธีกรเนี่ย
ชื่อแป้งค่ะ Facebook กนิษฐรินรัตนปทุมค่ะ
ก็ใครที่ดูอยู่นะครับก็ติดตามสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ
ได้ใน Facebook ได้เลยค่ะกนิษฐรินรัตนปทุมค่ะ
ครับ
เป็นนางเอกเรื่องอะไรนางเอกเรื่องอะไร
นางเอกเรื่อง
จำชื่อเรื่องไม่ได้
<laughs> ภาคสี่ใช่ไหมภาคสี่
ก็
ภาคสี่
ไม่อันนี้แม่จอห์นวิกแม่จอห์นวิก
แม่ แม่จอนวี
อ๋อแม่จอน
ไม่เคยจำไม่เคยจำ
อ๋อ
แม่จอนวีค่ะ
ไม่เคยจำแม้กระทั่งฉากยังไม่จำเลย
อะไรอ่ะ
อืม
ฉากอะไรวันนี้มาซ้อมค่ะ
อ่า
ก็โอเคค่ะวันนี้สนุกด้วย
กิจก็ไหนๆก็มาแล้ววันนี้ก็เลยพาไปขนหินขนปูน
ฮะคนหิน
อันนี้เรื่องจริงนะนี่คือไหนไม่พ่อผมนั่งรอบนรถแล้ว
คนหิน
คือมาบ้านผมคือไม่ได้แบบมาสนุกอย่างที่คิดนะ
เอา
ตอนเช้ามีซ้อมบทหนัง
บทหนัง
นั่งดูใช่ไหมเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้สุดยอดเลยผมเสียวไส้อยู่เลย
แล้วเสร็จจากภารกิจสตันแมนเสร็จเราก็ไปตลาดกันตอนนี้
ไปตลาดกันเอ้าผมก็อยากไปผมอยากไป
ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นรถกัน
ผมอยากไป
ไม่แน่ใจว่ารถคันนี้จะบรรทุกได้กี่คนนะแต่ครบไหมพ่อครบไหม ของน่ะมันจะครบไหมนี่เพราะมันไปกันหลายคนนี่
ทำไมจะไม่ได้ ที่ทั้งหมดที่ตรงปุ้ยนะ
ได้อยู่มาเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
ครับผม
วันนี้มี มาเที่ยวบ้านผมแทนที่จะได้สบายๆเนาะพาทำภารกิจซะงั้นเลย
เร็ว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 
ขึ้นรถเราให้ได้ก่อนนะโอ้
ไปด้วย
น่าจะยาก เอาขึ้นรถขึ้นรถนะ
เอาละครับ เอาละครับตอนนี้ก็นะครับพี่เฉินนะครับจะพาเรานะครับไปทำภารกิจนะครับตามมาครับมา
เชิญฮะเชิญ
ไหนๆก็มาแล้วครับขึ้นรถมาเลยครับ โอ้ยมา
เป็นได้
ครับ
รายการเยี่ยมบ้านทั้งทีแทนที่จะสนุกนะฮะ
ก็นะครับ ก็นานๆเราได้มาทีหนึ่งนะครับก็โอ้โหพี่เขาใช้คุ้มเลยครับ <laughs> ไปเลยครับ อันนี้ไกลไหมครับไปไกลไหมครับนี่
300 กิโลเมตร
300 กิโล
300 กิโลโอ้โห
โอ้โห300 กิโลเท่าไปโคราชเลยนะโอ้โหตายสิ
ออกจากโคราชไปมาถึงตรง
อ๋อ
อันนี้ไปร้านไหนพ่อ
ลงใจเนาะ
ไปฝั่งนู้นเลยนะ ได้มาไป
นี่ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศจังหวัดสุรินทร์นะครับถือว่า
ไหนมันเขาจะเอียงข้าง
ดีมากครับ
กล้าเข้าไป
ครับถึงร้านแล้วครับ ถึงร้านแล้วครับผม
แล้ว ตรงใจโท
ร้านแล้วครับ
อันมันนี่แหละ
ต้องไปติดต่อซื้อก่อนแล้วไม่ใช่หรอ
นั่นแหละบางที เอาใจเอาทิ้งก่อนนะ
แล้วครับตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะครับนี่